เจริญพร คุณโยมเข้าใจความหมายของคำว่า ปลาหมอตายเพราะปากไหมโยม อาตมาเข้าใจซึ้งเลยแหละ แล้ววันนี้ตั้งใจจะมาเล่าประสบการณ์เรื่องนี้ให้ฟัง เป็นเรื่องที่ ทำให้ชีวิตมาพลิกไปเลยในมุมหนึ่ง เรื่องเป็นยังไงเนาะ เล่าเลยเลยกันนะหรือถ้ามีแบบคำถามระหว่างที่อาตมาเล่าเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะว่า ตรงไหนไม่เคลียร์ตรงไหนไม่ชัดหรือจะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวก็ได้ หรือใครอยากจะมาเล่า พร้อมๆกันกับอาตมาแบบเนี้ยนะก็สามารถ ส่งข้อความมาเดี๋ยวเรา อาจจะนัดเวลากันเนาะแล้วก็อัดคลิปสนทนาเรื่องราวชีวิตของเรา มุมไหนก็ได้นะถ้าใครสนใจก็สามารถสื่อสารมาได้ อ่านี่ก็เชื้อเชิญนะท่านที่ติดตามอยู่หรือฟังอยู่ดูอยู่เนี่ยจะได้มีโอกาสมาสนทนากัน ซึ่งอาจจะใช้การคุยผ่านซูมเนาะเป็นหลักเพราะซูมมันจะชัดกว่าถูกไหม ย้อนกลับไปเมื่อสามสิบเอ็ดหรือสามสิบสองปีที่แล้วเนี่ย ตอนนั้นมาเป็นเณรเนาะ แล้วก็ เริ่ม ที่รับบทบาทหน้าที่บางอย่างอ่า ก็คือเริ่มจะมาเป็นพระอะไรอย่างเงี้ยนะเริ่มจะมาเป็นพระเริ่มมีบทบาทบางอย่างขึ้นมาบ้าง มีสองเหตุการณ์สำคัญสำคัญคือเหตุการณ์หนึ่ง อาตมา คอยดูแลนะเรียกว่าเป็นพระอุปถากที่กุฏิเจ้าวาดแล้วกันนะเป็นสำนักงานของวัดเนี้ย มีกิจนิมนต์กิจนิมนต์ต่างๆมีโยมมาทำบุญเราก็จะเป็นคนที่คอยต้อนรับ คอยจัดเตรียมสิ่งของเพื่อ ให้ญาติโยมได้สะดวกในการทำบุญ จัดเตรียมสถานที่ ก็อยู่ตรงนั้นประมาณสักหกเดือนได้ หกเดือนนะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งโยม อยู่มาวันหนึ่ง ก็นั่งคุยกับพระรูปหนึ่งนะเป็นพระที่บวชก่อนหน้าอาตมานะแต่เผอิญเขามีมีบทบาทสำคัญภายในวัด อย่างหนึ่งนะเอาง่ายเป็นเป็นญาติญาติของท่านเจ้าวาดกันแล้วกันนะอืมบทบาทของเขา แล้วเขารู้จักมักคุ้นผู้ผู้คนในวัดนั้นพอสมควร อ่า แต่ต้องบอกก่อนนะเผื่อเขามาฟังตรงนี้ว่า ตอนนั้นเนี่ยมันมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นอ่าแต่ตอนนี้ต้องขอบคุณก็ได้นะที่ให้บทเรียนดีๆกับชีวิตอาตมา วันนั้นก็นอนเล่นนะนอนคุยกันนะครับ ระหว่างระหว่างพักเนี่ยนะ ท่านก็ถามว่าเฮ้ยเณรเป็นยังไงนู่นนี่นั่น ถาม แล้วก็เชิญชวนให้อาตมาทำอะไรบางอย่าง ก็คือจะให้อาตมาเลิกเรียน เห็นว่าอาตมาเรียนหลายๆอย่างนะที่บาลีก็เรียนตอนเช้าตอนบ่ายเรียนมหาจุฬาด้วย และไหนจะเรียนมสทอีกนะ เรียนเปตรีในปีนั้นแกบอกหนักเกินไปไหม มาเรียนมสทด้วยกันไหมอย่างเงี้ย ท่านก็เป็นพระที่น่ารักนะตอนนี้รู้จักและสนิทสนมกันร่วมงานกันอยู่ ท่านก็แนะนำให้เลิกเรียนบาลีเลิกเรียน มหาจุฬา คือมหาจุฬาหมายหมายถึงมหาวิทยาลัยสงฆ์ของของพระเนรนะ สิ่งที่อาตมาทำก็คืออาตมาทำตรงกันข้าม คือเลิกเรียน มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช แต่มุ่งเน้นไปที่บาลี และ เรียน มหาจุฬาเป็นหลัก บาลีก็อาจจะอ่านเองบ้างอะไรบ้างเนี่ย ไม่ได้ไม่ค่อยได้เข้าไปเรียน ก็ตั้งใจเรียนแค่ปีแรกนะครึ่งปี หลังจากนั้นก็อ่านเอง ทำตรงกันข้ามแต่สำคัญอยู่ตรงนี้โยม ท่านก็ถามว่าเณรเป็นยังไงไอ้พูดเรื่องภายในอ่ะเรื่องส่วนตัวอาตมาโอ้ยอาตมาเนี่ยรู้จักมองคนเป็นรู้ว่าใครเป็นใครนี่เริ่มแล้วทีนี้ชอบเรียกว่าคันปาก วิจารณ์คนนั้นทีคนนี้ทีว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างว่าไป แล้วก็ถามว่าแล้วหลวงพี่ล่ะเณรเห็นว่าเป็นยังไงโอ้ยผมไม่พูดพูด ต่อหน้าผมไม่พูดเนี่ยชอบนินทาลับหลัง <laughs> ชอบวิจารณ์ลับหลังนะโยมอืมไม่ดีเนาะนิสัยนี้เนาะ ตอนนั้นไม่รู้หรอกว่ามันไม่ดี ไม่รู้หรอกเขาเรียกว่าการตัดสิน รู้แต่ว่าฉันฉลาดมองคนเป็น ถามอยู่สามรอบอะ เราก็อด คันปากไม่ได้ <laughs> คือแบบรำคาญด้วยแบบถามนักหนามหนาหลวงพี่เป็นยังไง คือพระรีมักจะบอกให้อาตมาแบบ พูดบ้างไม่ได้พูดจ้อแบบนี้นะเมื่อก่อนนะ แบบ ยิ้มแย้มแจ่มใสบ้างหน้าบึ้งตึงอะไรอย่างเงี้ย เลียนแบบเณรรูปนั้นสินะมันแบบมีรูปหนึ่งที่กระตือรือร้นลันลาพูดคุยเข้ากับใครทุกคนได้หมดเลย โดยที่ท่านไม่รู้หรอกเบื้องหลังเณรรูปเนี้ยเขา ก็ชอบนินทาว่าร้ายเหมือนกัน ก็ไม่ได้เคารพผู้คนหรือพระผู้ใหญ่เหมือนกัน แต่ต่อหน้าเขาดูแบบนอบน้อมพี่นอบพี่เทาดีดีอะไรเงี้ย และณวันนั้นเอง พอเขาถามสามรอบใช่ไหมแต่บอกโอ้ยหลวงพี่ผมเห็นหน้าหลวงพี่วันแรกนะ ผมก็รู้แล้วหลวงพี่โง่ เสร็จเลยโยม พอพูดประโยคนี้ไปนะมันบรรยากาศเงียบกิ๊บ ในใจอาตมารู้สึกว่า พลาดแล้ว <laughs> แล้วก็พลาดจริงๆด้วยโยม แกก็หมางเมินอาตมาแล้วก็ หลังจากนั้นไม่กี่วันแกก็สื่อสารว่าเนี่ยเออหลวงพ่อ รองเจ้าวาดเนาะอืมคือคือตอนนั้นหลวงพ่อเจ้าวาดเนี่ยยังไม่ได้เป็น เจ้าวาดเฮ้ยท่านไม่ค่อยสบายใจที่เณรมาทำตรงนี้นะเพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกันเดี๋ยวจะหาว่าเป็นเส้นเป็นเส้นไงคือแล้วพอดีหลวงพ่อไม่ได้อยู่ด้วยสิกลับต่างจังหวัดคือไม่ได้มีประเด็นอะไรกับหลวงพ่อนะหลวงพ่อท่านไม่รู้เรื่องนี้ ทางพระนี้ก็บอกว่า อืม เณรไม่ต้องทำได้ไหมเนี่ยพูดนี่คือไล่อ่ะ ตอนนั้นเราก็แบบ เรียกว่าอีโก้สูงเนาะ อ๋อไม่ทำใช่ไหมคือเราไม่ได้เชื่อหรอกว่าหลวงพ่อท่านจะไม่ให้ทำ เพราะว่าการที่เราทำก็เป็นประโยชน์ต่อต่อส่วนรวมใช่ไหมต่อวัดต่อเอ่อรองเจ้าวาดเองไม่มีปัญหา ไม่ได้ลังเลสงสัยนะว่าท่านจะตำหนิอะไรอาตมาเพราะอาตมาก็ไม่มีความผิดอะไรถูกไหม เพียงแต่ว่าปากอะปาก ปากเรานี่แหละสร้างปัญหา พอพูดไปเป็นไง สุดท้าย เราก็อ่ะไม่ทำก็ไม่ทำออกจากตรงนั้นมา และ หนึ่งปีถัดไปพออาตมาได้รับตำแหน่งเลขานุการใช่ไหมก็เกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเขาก็แบบพยายามจะ ล็อบบี้หรือว่าชักชวนให้รูปอื่นเนี่ยพระเณรทางวัดไม่สนใจงานสอนเด็กๆ เพราะว่าเขาแบบเหมือนอารมณ์เหมือนจะควบคุมเราอ่ะจะให้เราเป็นเลขานุการศูนย์ยกเราขึ้นมาเพราะว่ามีการประชุมเลือกตั้งหลวงพ่อที่เป็นเลขาเดิมลาออกก็เขาก็ชงเราขึ้นไปจริงๆจะเรียกว่าชงไหมก็มีการเลือกตั้งแหละ ก็อาตมาก็เสียบแทนพอเสียบแทนเสร็จ เราก็ไม่อยู่ในโอวาทนึกไหมเขาแนะนำให้ทำนู่นทำนี่เราก็ไม่ทำเราไม่เห็นด้วยแล้วร้ายยิ่งกว่านั้นคือเขาเอาเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยซึ่งมีเครื่องเดียวของของวัดนะมันมีเครื่องเดียวละสมัยนั้นคอมยังไม่มี มันต้องใช้ไง เวลาพิมพ์เอกสารแกเอาไปใช้ส่วนตัวแล้วก็ไปทวงคืนต่อหน้าคนอื่นเนี่ยต่อหน้าเณรๆสองสามรูปแกก็โกรธมากสุดท้ายก็มาแบบ จัดการอาตมาด้วยการล็อบบี้ให้พระเณรแอนตี้อาตมา ถึงขั้นที่ว่ากิจนิมนต์ฉันเพลเนี่ยไม่ให้ไปสิบปีโยม สิบปีจริงๆเลยนะไม่ได้ไปแม้แต่งานเดียว สังฆทรงสังฆทานภายในวัดไม่ต้องรับกะว่าบีบแล้วมันจะอยู่ไม่ได้ แต่เราก็ทนเนาะเราก็แบบเออเราก็ยังฉันเรายังไปสอนหนังสือเรายังบิณฑบาตเราก็พออยู่ได้พอดูแลตัวเองในการเรียนหนังสือเพราะมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางในการจ่ายค่าเทอมค่าชีตเอกสารต่างๆถูกไหม ก็มีญาติโยมที่สนับสนุนอยู่บ้างแม้จะไม่มากนัก อยู่ได้โยม อยู่อย่างลำบากก็อยู่ได้ โอ้โหช่วงนั้นเหมือนแบบโดนมรสุมอะปัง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  ทนเอาโยม ตอนนั้นโทษแต่เขานะ อืม และตอนที่มีปัญหากันเนี่ย ใช้เวลาเดือนเดือนครึ่งอ่ะในการแผ่เมตตาเพราะเวลาเราโกรธใครใช่ไหมเราจะนึกถึงแบบคนนั้นบ่อยๆแล้วก็ขอให้นายก หรือพระกอก็ได้ขอให้พระกอมีความสุขขอให้พระกอนึกถึงหน้าเขาแล้วก็อวยพรให้เขา ประมาณสักเดือนครึ่งนี่แหละ เริ่มรักเขาได้ รักเขามากๆด้วย อภัยให้เขา รักเขาได้ แล้วก็อยู่ผ่านมาถึงแม้จะต้องทนอยู่สิบปีเนาะโดยโดยถูกกีดกันทุกๆด้าน การเรียนการสอนธรรมะวันอาทิตย์ก็ เรียกว่าเป๋ไปทีเดียวนะก็เรียกว่าเกือบล้มละนะตอนหลังหลวงพ่อเลขาเดิมท่านก็กลับมาร่วมงานแต่ท่านกลับมาในสภาพที่ พระเนธวัฒน์ไม่เอาแล้วอะคือคือคือไม่ไม่ช่วยงานการสอนธรรมะวันอาทิตย์ ภายหลังหลวงพ่อท่าน มรณภาพไปหรือว่าห่างๆไปถอยไปอาตมาก็สร้างทีมขึ้นมา เป็นวัยรุ่นที่แรกเป็นวัยรุ่นตอนหลังเป็นผู้ใหญ่นะกิจกรรมสอนธรรมะวันอาทิตย์ก็ยังดำเนินมาจนถึงตอนนี้ผ่านมายี่สิบสามสิบปีนะ ถ้านับตั้งแต่ตอนนั้นก็สามสิบเอ็ดปี ตอนนี้เรียกว่าอาตมาเป็นพระรูปเดียวที่สอนอยู่ก็มีญาติโยมที่เป็นฆราวาสเป็นอาจารย์สอนด้วย และ เรื่องนี้ เราก็มองว่าเขากลั่นแกล้งเรา แต่พอมีโอกาสได้ศึกษา แลนด์มาร์คใช่ไหมก็ได้มีการแยกแยะมีการคิดกลับทบทวนไปว่า เรามันชอบตัดสินคน เรามีจุดอ่อนตรงนี้ แล้วก็ปากเร็วชอบวิจารณ์คนชอบนินทาคน ถึงรู้เลยว่าเขาไม่ได้ผิดอะไรเนอะไว้ พระรูปนั้นเขาก็แค่โกรธเรานิดนิดหน่อยๆแต่เขาแค้นนาน <laughs> จริงๆแบบบอกว่าเขาแค้นนานมันมีเรื่องอยู่นะก่อนนี้ไม่เอ่ยว่าว่าเดี๋ยวกระทบ เล่าดีไหมอยากเล่าอยากรู้ก็เดี๋ยวเล่าตอนหลังแล้วกันนะเดี๋ยวเวลามันจะยาวไป คือรู้มันมีเหตุการณ์บางอย่างแสดงออกว่าเขายังแค้นนานเป็นสิบปี แต่ก็นั่นแหละครับ เราได้เรียนรู้และได้ปล่อยวางได้ให้อภัยเขาให้อภัยตัวเอง เพราะตัวเองอะปากเสียเอง ไม่ระวังปาก แล้วก็แข็งขืนเรียกว่าชนดะไม่สนใจใครตอนนั้นหัวแข็งมาก จนเขาแอนตี้ทั้งวัดอะไม่รู้ตัว <laughs> ไม่รู้ตัว ตัวเองไม่น่ารัก ก็ไม่รู้ตัวเองว่าไม่น่ารัก เพราะมีอีโก้มาก ฉันไม่แคร์ วันนี้ก็เล่าประมาณนี้เนาะพอได้เรียนรู้ว่าตัวเองเป็นคนที่ปากเร็ว ใจร้อน แล้วก็ชอบนินทาคนเนี่ย โอ้เห็นตรงนี้แบบ หลุดเลยฮะแบบ แบบรู้เลยว่าที่ผ่านมาปัญหาชีวิตต่างๆหลายๆเรื่องเลยเพราะเรื่องเนี้ยมันเกิดจาก นิสัยตรงนี้แหละ ก็เริ่มฝึกที่จะไม่นินทาว่าร้ายคน นะที่เรามาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้นินทาใช่ไหม <laughs> ก็ก็เอาเป็นว่าต้องขอบคุณนะต้องขอบคุณ พระรูปนั้นและที่ขอบคุณอีกท่านหนึ่งที่ขอบคุณมากเลยคือพระมหาไตรวิทย์นะตอนนี้ลาสิกขาไปแล้ว พระมหาไตรวิทย์เนี่ยท่านเป็นคนแบบ ไปเจรจาน่ะคือท่านมาเล่าเรื่องดีๆของพระรูปนั้นให้ฟังว่าเออเขาดีงี้นะซึ่งเราเริ่มแบบทีแรกไม่ไม่เห็นด้วยไม่เชื่อแต่หลังก็อ๋อ โอเคโอเค แล้วไม่แน่ใจท่านอาจจะเล่าเรื่องดีๆของอาตมาให้พระรูปนั้นฟังสุดท้ายเราก็กลับมาคืนดีกันหลังจากที่แบบ เรียกว่าไม่มองหน้ากันไม่คบกันไม่คุยกันเนี่ย สิบปีอ่ะ อาตมาไม่ได้โกรธก็จริงนะแต่ว่าไม่กล้าทักโยมไม่กล้าทัก เพราะต่างคนก็ต่าง ไปคนละทิศคนละทิศคนละทางแล้วตอนนี้ พระรูปนั้นก็สึกแล้วนะครับเจริญก้าวหน้าในชีวิตของเขาไป พระมหาตวิทย์ก็สึกเหมือนกันในลาสิกขาไปเป็นฆราวาสทำงานทำการ ทั้งสองคนก็เป็นข้าราชการก็ชื่นชมกับสิ่งที่เขาทำนะจริงๆเขาทำประโยชน์เพื่อวัดเพื่อศาสนาเยอะแยะเลยนะทั้งสองคนเลย นะเขาก็ไม่ได้แย่อะไรนะเขาช่วยงานวัดเยอะแยะเลย แต่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอาตมาเขาแค่ อืมเขาเรียกว่า โกรธ คนที่ปากเสีย <laughs> ก็คงประมาณนี้นะขอทุกคนมีความสุขนะครับก็ระมัดระวังตัวเองหน่อย คำบางคำที่เราพูด อาจจะทำร้ายเรา แล้วก็ทำร้ายผู้คนในชีวิตเรา อาจจะต้องเจ็บปวดและเดือดร้อนยาวนาน หวังว่าท่านจะไม่ได้พลาดเหมือนที่จะมาพลาดเนาะ เจริญพร